เพราะไม่มีใครเคยทำคดีฉันเลยแม้กระทั่งกงสุลแค่เรียกเอาลูกฉันคืนจากทรัพย์สินที่อายัดในเยอรมัน ไม่มีใครทำให้ฉัน จนฉันถวายฎีกาเมื่อวันที่ 2557 ในหลวงตรัสกับ ผู้กำกับของชนะสงครามว่า ให้ทำงานให้ผู้หญิงคนนี้ให้สำเร็จ ไม่เคยได้สำเร็จ เพราะฉันจะต้องโดนสันติบาล ตำรวจข้าราชบริพารของพระราชวังมาปิดบ้าน ถ้าฉันออกจากบ้านก็เอาฉันไปไว้บ้านสมเด็จ4 เดือน 5 เดือนอย่างกับหมูกับหมาเยี่ยงกับสุนัขจรจัดรวมกัน50 คน ทุกครั้งโดนกระทำตั้งแต่57จนปีนี้เพิ่งหยุดชะงักเพราะว่าในหลวงไปอยู่เยอรมัน และฉันโดนกระทำจนปิดปากคิดว่าฉันจะไม่พูดแล้ว ฉันอยากรู้ว่า ปัญหาที่ฉันมีทรัพย์สินจากนายถวัลย์ดัชนีใช่หรือไม่ ถึงไม่คืนลูกสาวลูกชายของฉันจากเยอรมัน ถ้าเป็นเรื่องนี้ฉันก็ไม่มีเรื่องอะไรที่จะเรียกร้องเพราะม.112 มันก็ปัญหาเดียวกันที่คาราคาซังประชาชนเดือดร้อนทุกคนเดือดร้อนฉันเดือดร้อน ถามหน่อยพระมหากษัตริย์ตรัสแล้วจะคืนคำ หรือจะไม่ใส่ใจคำสั่งที่ตรัสแล้ว ฉันจะออกมาพูดวันนี้ไม่ใช่ต้องการให้ถึงฟ้า แต่ให้ถึงพระมหากษัตริย์รัชกาลที่10วชิราลงกรณ์ ตรัสแล้ว ลืมหรือยังว่าจะกระทำงานให้สำเร็จ เป็นสิ่งประจักษ์แล้วนะคะ ว่าใครก็ได้ที่จะโดนปิดปากปิดหูอุ้มหายกักขัง ไม่ใช่คดีแรก แต่ฉันโดนกระทำไม่มีสอนอไหนรับแจ้งความ ปัญหานี้ ฉันไม่มีทนาย และไม่มีสอนอไหนรับแจ้งความ เพราะฉันมาพูดแล้วก็จะกลับ เพราะกลับไปแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะโดนอุ้มหายหรือเปล่าเพราะคลิปของทุกคนแม้กระทั่งไว้เอง ก็เป็นที่ประจักษ์ชัดกับประชาชนไม่ใช่แต่ประเทศไทยทั่วโลกก็รับรู้ แจ้งกันให้ทราบแล้วนะคะ แล้วไม่ต้องมาตามกันอีกเพราะเดี๋ยวฉันจะไปที่วังเอง